พอดีวิญญาณคนที่ไม่มีสระทุกคนกันด้วยนะครับ <laughs> คนที่ไม่มีสระ เอาละครับวันนี้ผมจะมาสอน เอาละครับวันนี้ผมจะมาสอน แก้สระหายของเกมที่เป็นเนี่ยครับ เนี่ยที่ผมเล่นอยู่คือ Garry's Mod นี่กลับสู่เกม เริ่มเกมใหม่ กลับเข้าสู่เกม เริ่มเกมใหม่เนี่ยสระจะไม่หายไม้เอกยังอยู่สระอียังอยู่ อะไรพวกนี้ก็จะอยู่คุณจะอ่านง่ายขึ้น จริงๆก็แล้วแต่คนที่ บางคนอาจจะไม่ใส่ใจก็ได้ แต่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเราก็เอามาเพื่อความสบายใจของเราอะนะ มา ก่อนอื่นครับไปที่ข้างล่างของคลิปผม อันนี้เป็นตัวอย่าง ไปที่ข้างล่างจะเขียน ลิ้งแก้สระหายสระลอยในค่ายวาว นี่ครับก็ถ้าคุณกดไปปุ๊บมันจะเป็นลิงก์ของหน้า Steam ของ DMC ซึ่งผมก็ไม่รู้ใครวิวโอ้โห166เลย เดี๋ยว KFC อ๋อนึกว่า KPC แล้วแก้สระหายสระลอยในค่ายวาวโอเคครับแก้สระหายเดี๋ยว แก้สระหายสระลอยในค่ายวาว นี่ครับ ดาวน์โหลดฟอนต์ไทยที่นี่ นะครับเราสามารถกดดาวน์โหลดตรง Google Drive แล้วก็ Dropbox ซึ่ง Dropbox ผมไม่เคยโหลด <laughs> ผมไม่เคยกดโหลดในนั้นเลย นี่ครับมาหรือจะกดตรงนี้ก็ได้สระ หายไปไหนไม่รู้ กดไป แล้วเราก็ทำการโหลดครับ โหลดซ้ำก็แล้วกัน โอเคตอนนี้โหลดแล้ว โหลดมาแล้วนะเดี๋ยวโหลดมาแล้ว ให้เราไปที่ Control Panel ครับ อันนี้เป็นอีกวิธีคนละวิธีกันนะ มันคนละวิธีกับที่ในนี้สอนนะ เนี่ยถ้าเขาสอนจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมไปเจออีกวิธีหนึ่งมันง่ายกว่า โอเค งั้นจะมาสอน มาไปที่ Control Panel ก่อน Control Panel เราพิมพ์ไปเลยก็ได้ Control Panel แล้วเปิด Control Panel ขึ้นมา แล้วก็หาคำว่าฟอนต์ครับ จริงๆ คนส่วนใหญ่อยู่ตรงหน้านี้ก่อน เราก็มาติ๊ก View by แล้วก็ <laughs> Icon แล้วก็ฟอนต์ นี่เราจะเปิดไปอยู่หน้านี้ หลังจากนั้นครับ ให้เราหาครับ โทมาครับ โทมา หนึ่ง ผมตาถั่วนิดหน่อย ใครหาเจอก็หาเจอก่อน โอเค เราหาคำว่าโทมะนี่ครับ เราเจอครับ โทมะ โทมานั่นแหละ ไป เราก็ จริงเราจะกดเข้าไปดูก่อนก็ได้ เรากดเปิดเข้าไป นี่จะมี2ฟอนต์ มีฟอนต์ใน พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก หมายถึงว่าตัวหนากับตัวบางนะ ให้เราทำการลบทิ้งครับ ลบออกไปเลย2ลบตัวเนี้ย กด delete จึ๊บ ใครที่ลบ Tacoma ไม่ออกนะครับ ให้คุณปิดตัวของ Steam แล้วก็ Discord หรือเว็บไซต์ที่มันใช้ภาษาไทยอยู่นะครับ ให้ปิดไปก่อนครับ ปิดให้มันแบบตัวข้างล่างเนี่ยที่ผมกดปิดเนี่ย ให้มันหายไปก่อนนะครับ คุณจึงจะสามารถลบฟอนต์ Tacoma ได้นะครับ ฟอนต์ Tacoma นี่จะหายไป ให้เราไปที่ตัวที่เราโหลดไว้ในดาวน์โหลดตรงนี้ Tacoma 3.15 แล้วคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เนี่ยจะเห็นตรงนี้คูมันคู่ แล้วก็เข้าไปก็ได้ แล้วก็นี่ครับ install นี่ดาวน์โหลดตรงนี้ แต่หนึ่งผมดาวน์โหลดไปแล้วดีปัญหา แล้วก็ดาวน์โหลดทีละตัวเลยครับ หลังจากนั้นก็ให้รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้ง คุณก็จะเข้าสู่เกมได้แบบมีภาษาไทย ครบ เนี่ย มาผมจะลองกับ Left 4 Dead นะไป นี่ครับเมื่อเราเข้า Left 4 Dead มาแล้วครับนี่ครับเราจะเห็น สระ ของตัวเกมนั้นอยู่ครบแล้วครับเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับปะทะสมจริง นี่ตอนแรกอาจจะเป็นอะไรเอานี่ดีกว่าง่ายๆดีนี่ เลโม โคหานำมัน เฮ้ยนำมา แต่ตอนนี้ก็เป็น เนี่ยเล่นโหมดค้นหาน้ำมันนี่ครับคุณจะเห็นสระที่ชัดเจนขึ้น ตอนแรกสระหาย ผมจำไม่ได้ตอนแรกเป็นยังไงนะ โอเค นี่ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็แล้วแต่คุณเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ ก็คุณในแม่ครับผม